พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ประสบการณ์การรับสุขและการสำแดงพระคริสต์ สัปดาห์ที่ 32 โครงร่าง หันมาเพ่งพินิจที่พระเยซู ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มและผู้สำเร็จความเชื่อของเรา วันเสาร์ เลขโรมัน 4 พระเยซูทรงเป็นผู้สำเร็จความเชื่อของเรา คือผู้ทำให้ความเชื่อของเราสำเร็จลุล่วงและครบถ้วน อาราบิก 1 เมื่อเราหันจากทุกสิ่งไปเพ่งพินิจที่พระองค์ตลอดเวลา พระองค์จะทรงทำให้ความเชื่อของเราสำเร็จลุล่วงและครบถ้วน ซึ่งความเชื่อนี้คือสิ่งจำเป็นสำหรับการวิ่งในการวิ่งแข่งในลู่วิ่งฝ่ายสวรรค์ของเรา อาราบิก 2 เมื่อเราหันจากทุกสิ่งไปเพ่งพินิจที่พระองค์ พระองค์ก็นำเอาสวรรค์ ชีวิต และกำลังมาหล่อเลี้ยงแก่เรา คือทรงถ่ายเทและซึมซาบเราด้วยทุกสิ่งที่พระองค์ทรงเป็น เพื่อเราจะสามารถวิ่งแข่งในลู่วิ่งฝ่ายสวรรค์และดำเนินชีวิตฝ่ายสวรรค์บนแผ่นดินโลกได้ อาราบิก 3 เราทุกคนล้วนมีความเชื่อที่มีคุณภาพเหมือนกัน แต่ปริมาณของความเชื่อที่เรามีนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราได้ติดต่อกับพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์มากเท่าไร เพื่อพระองค์จะได้เพิ่มพูนขึ้นในตัวเรา วงเล็บ 1 ความเชื่อในระยะก้าวหน้านั้นมีมาโดยการที่เราติดต่อกับพระเจ้าตรีเอกภาพผู้เป็นความเชื่อในตัวเรา วงเล็บ 2 หนทางที่จะต้อนรับความเชื่อเช่นนี้ก็คือการติดต่อกับต้นกำเนิดของความเชื่อนี้ คือองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเป็นพระเจ้าที่ผ่านขั้นตอนและสำเร็จสุดยอด โดยการร้องเรียกพระองค์ อธิษฐานต่อพระองค์ และอ่านอธิษฐานพระคำของพระองค์ วงเล็บ 3 เมื่อเราติดต่อกับพระองค์ พระองค์ก็ทรงหลั่งไหลอยู่ภายในเรา และท่ามกลางเราก็จะมีความเชื่อที่ส่งผลต่อกันและกันด้วย เราได้รับการหนุนใจโดยความเชื่อที่มีอยู่ในกันและกัน อาราบิก 4 วิญญาณที่บังเกิดใหม่ของเรา ซึ่งเป็นวิญญาณแห่งความเชื่อ ทำให้เรามีชัยชนะต่อฝ่ายโลกที่ถูกซาตานจัดให้เป็นระบบและฉกชิงไป อาราบิก 5 ฤทธิเดชที่ยิ่งใหญ่ซึ่งไม่อาจระงับไว้ได้และไม่อาจกักขังไว้ของความเชื่อ ได้ผลักดันให้ผู้คนนับพันยอมทนทุกข์เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เสี่ยงชีวิตของตน และกลายเป็นผู้ที่ถูกใช้ออกไป และผู้พลีชีพที่มีชัยชนะ เพื่อจะทำให้แผนการบริหารที่นิรันดร์ของพระเจ้าซึ่งอยู่ในความเชื่อนั้นสำเร็จลุล่วง สัปดาห์ที่ 32 วันเสาร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า เฮบรายบทที่ 4 ข้อ 2 เพราะแท้จริงได้มีกิตติคุณประกาศแก่เราแล้ว เหมือนกับที่ประกาศแก่เขาเหล่านั้นด้วย แต่ว่าถ้อยคำซึ่งเขาได้ยินนั้นไม่ได้เป็นประโยชน์แก่เขา เพราะว่าถ้อยคำนั้นไม่ได้ผสมเข้ากับความเชื่อในผู้ที่ได้ยิน 2 ติโมเธียวบทที่2ข้อ 22 ท่านจงหลีกหนีเสียจากราคะตัณหาแห่งคนหนุ่มๆนั้น และจงมุ่งแสวงหาความชอบธรรม ความเชื่อ ความรัก และสันติสุขด้วยกันกับคนทั้งหลายที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยใจบริสุทธิ์หมดจด ผู้ที่เคยใช้ความเชื่อมาสัมผัสกับพระคริสต์เขาก็จะไม่เหมือนเดิมอีก ฤทธิเดชของพระคริสต์จะสำแดงออกมาในผู้ที่เคยสัมผัสพระองค์ หลังจากที่ได้สัมผัสพระคริสต์แล้ว เราจึงสามารถหลุดพ้นจากความบาปมากมาย ความบาปที่เป็นมลทิน ความบาปที่ไม่อาจหลุดพ้นได้ ขอเพียงเราเชื่อ ชีวิตแห่งการเป็นขึ้นของพระคริสต์ก็จะเข้าสู่ภายในเรา หากท่านเชื่อ ทุกสิ่งก็จะเข้าสู่ภายในท่านอย่างเป็นจริง ความเชื่อไม่เพียงทำให้การดำเนินชีวิตของเราเปลี่ยนไปเท่านั้น แต่ข้าพเจ้าขอบอกท่านว่า ในความเชื่อนั้นยังมีฤทธิเดชที่ยิ่งใหญ่อย่างหนึ่ง ที่ผลักดันให้มีนักประกาศและผู้พลีชีพขึ้นมากมาย เนื่องจากฤทธิเดชยิ่งใหญ่ที่อยู่ภายในพวกเขานั้น เป็นฤทธิเดชที่ไม่อาจควบคุมและจำกัดได้ ฤทธิเดชนี้ทำให้เรากล้าที่จะทนทุกข์ เสี่ยงภัยอันตราย กระทั่งพลีชีพเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นโดยความเชื่อทั้งสิ้น ทันทีที่ท่านสัมผัสกับพระคริสต์ ทุกสิ่งที่อยู่ในพระคริสต์ก็จะเข้าสู่ภายในท่าน เลือกอ่านข่าวสาร ความเชื่อก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ไม่เพียงเป็นผู้ริเริ่ม เป็นผู้เริ่มต้นแห่งความเชื่อเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้สำเร็จความเชื่อ เป็นผู้ทำให้ความเชื่อสำเร็จลุล่วงอีกด้วย ถ้าเราเพ่งพินิจที่พระองค์ต่อไปเรื่อยๆ พระองค์จะทรงทำให้ความเชื่อของเราสำเร็จลุล่วงและครบถ้วน ซึ่งความเชื่อนี้เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องมีไว้เพื่อการวิ่งแข่งฝ่ายสวรรค์ ในฐานะผู้ทำให้ความเชื่อสำเร็จครบถ้วน พระองค์จะซึมซาบเข้าสู่เราอย่างต่อเนื่อง มาเป็นองค์ประกอบและความสามารถในการเชื่อ ในขณะที่เราอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า สามัคคีธรรมกับพระองค์ นำข้อพระคัมภีร์ไปอธิษฐาน ร่วมการประชุมของคริสตจักร ฟังข่าวสารฝ่ายวิญญาณ และอ่านหนังสือฝ่ายวิญญาณ ดังนั้นความเชื่อที่เรามีต่อพระเยซูคริสต์จึงมาจากพระองค์ อันที่จริง ความเชื่อนี้ก็คือตัวของพระคริสต์เองที่ได้ซึมซาบเข้าสู่เราอย่างต่อเนื่อง ความเชื่อเช่นนี้ย่อมนำเราเข้าสู่การเข้าสนิททางอินทรียภาพกับพระคริสต์ การเพิ่มพูนแห่งการเข้าสนิททางอินทรียภาพระหว่างเรากับพระองค์ ก็คือการเพิ่มพูนหรือการเติบโตของพระคริสต์ที่อยู่ภายในเรา พระคริสต์ยิ่งซึมซาบเข้าสู่เรามาเป็นองค์ประกอบและความสามารถในการเชื่อ พระองค์ก็ยิ่งเติบโตในเรา นี่ก็คือความเชื่อของเราที่ได้ถูกองค์พระผู้เป็นเจ้าทำให้สำเร็จ วันแล้ววันเล่าความเชื่อของเราจะอยู่ภายใต้การสำเร็จขององค์พระผู้เป็นเจ้า จนกว่าเราจะได้พบพระองค์ในวันที่ถูกรับขึ้นไป ด้วยเหตุนี้ เปาโลจึงเรียกพระองค์ว่าเป็นผู้เริ่มต้นและผู้สำเร็จความเชื่อของเรา ถ้าจะเรียนรู้ที่จะดำเนินโดยความเชื่อและทนทุกข์โดยความเชื่อ ท่านก็ต้องหันออกจากทุกสิ่ง หันมาเพ่งพินิจที่พระเยซู นี่ก็เป็นเพราะมีเพียงพระเยซูเท่านั้นที่ทรงเป็น สิ่งอื่นทั้งปวงล้วนไม่เป็น เราเชื่อพึ่งในองค์พระผู้เป็นเจ้า เราไม่เชื่อพึ่งในคนอื่นใด มีเพียงพระองค์เท่านั้นที่ทรงเป็น ดังนั้นจงหันออกจากทุกสิ่งที่ไม่เป็น ไปเพ่งพินิจที่พระเยซูผู้ทรงเป็น นี่ก็คือความเชื่อ พระเยซูทรงเป็นผู้ริเริ่มและผู้สำเร็จความเชื่อของเรา ดังนั้นความเชื่อของเราก็คือพระเยซูเท่านั้น พระองค์คือผู้เริ่มต้นและการสำเร็จครบถ้วนแห่งความเชื่อของเรา เปาโลกล่าวใน2โครินธ์บทที่4ว่า เขาพูดโดยวิญญาณแห่งความเชื่อ เขากล่าวว่า เราก็เชื่อด้วย เพราะฉะนั้นเราจึงพูด ถ้าท่านไม่เชื่อว่าพระคริสต์กำลังประทับครองเรือนอยู่ในใจของท่าน ท่านจะไปบอกผู้อื่นได้อย่างไร ท่านต้องเชื่อว่าพระคริสต์ทรงมีชีวิตอยู่ในท่าน และเชื่อว่าถ้าท่านตายกับพระองค์โดยกางเขน พระองค์ผู้เป็นชีวิตแห่งการเป็นขึ้น ก็จะทรงกระทำตัวของพระองค์เองเข้าสู่ภายในท่าน ทั้งหมดนี้ล้วนอาศัยความเชื่อ สาเหตุที่ท่านไม่เผยพระวจนะ ไม่พูดเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่พูดออกซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้า และไม่พูดองค์พระผู้เป็นเจ้าเข้าสู่ผู้อื่น ก็เป็นเพราะท่านขาดไปซึ่งการฝึกฝนความเชื่อ หนทางที่จะต้อนรับความเชื่อนี้ ก็คือการติดต่อกับต้นกำเนิดของความเชื่อนี้ คือองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเป็นพระเจ้าตรีเอกภาพที่ผ่านขั้นตอนและสำเร็จสุดยอด โดยการร้องเรียกพระองค์ อธิษฐานต่อพระองค์ และอ่านอธิษฐานพระคำของพระองค์ เราต้องมายังเบื้องหน้าพระที่นั่งแห่งพระคุณของพระเจ้า เพื่อจะได้รับพระเมตตาและพระคุณ กรณีนี้หมายความว่าเราต้องติดต่อกับพระเจ้าเพื่อจะได้รับความเชื่อ นี่คือหนทางเดียวเท่านั้น ท่านสามารถติดต่อกับพระองค์ได้ทุกเวลาในทุกสถานที่ ขอเพียงร้องเรียกพระองค์และพูดคุยกับพระองค์สักเล็กน้อย ท่านก็จะได้รับความเชื่อ ความเชื่อนี้จะนำท่านไปเชื่อมต่อกับพระเจ้า และนำพระเจ้ามาแจกปันและถ่ายเทเข้าสู่ท่าน เช่นนี้ท่านก็จะมีความเชื่อที่มีชีวิต แท้จริงแล้วนี่ก็คือตัวของพระเจ้าเองที่ทรงเคลื่อนไหวอยู่ในท่าน จากนั้นท่านก็จะกลายเป็นบุคคลแห่งความเชื่อ